สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สมองพัฒนาความเจริญก็ตามมา ธนาธรปลื้มน้ำประปาดื่มได้เป็นความจริง ธนาธรปลื้มกรมอนามัยรับรองน้ำประปาทต.อาจสามารถเป็นน้ำประปาดื่มได้ เตรียมดันต่อทุกอปท.คณะก้าวหน้าทำน้ำประปาให้ดื่มได้ ก้าวสู่สมาร์ทน้ำประปานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความยินดีกับเทศบาลตำบลอาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งในผู้บริหารท้องถิ่นของคณะก้าวหน้าที่สามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำประปาจนสามารถใช้ดื่มกินได้แล้วในปัจจุบัน โดยนายธนาธรระบุว่า แสดงความยินดีกับเทศบาลอาจสามารถน้ำประปาดื่มได้เป็นความจริงได้กับคนทั้งประเทศ เทศบาลอาจสามารถได้รับเกียรติบัตรรับรองจากกรมอนามัยให้น้ำประปาของเทศบาลเป็นน้ำประปาดื่มได้เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมขอแสดงความยินดีกับเทศบาลอาจสามารถ สิ่งนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย หากไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เทศบาล โดยเฉพาะกองประปา สภาเทศบาล ตลอดจนทีมงานคณะก้าวหน้าและที่ปรึกษาภายนอก และเหนืออื่นใดความเป็นผู้นำของนายกเทศมนตรี เทพพร จำปานวล ที่ผลักดันนโยบายหาเสียงให้เป็นจริงได้ ความสำเร็จเล็กๆของเราทำให้ประชาชนในเทศบาลอาจสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เข้าถึงน้ำประปาที่สะอาด ลดต้นทุนชีวิต ลดเวลาในการจัดการปัญหาน้ำ สามารถนำเวลาไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นได้ เป็นแรงบันดาลใจให้เทศบาลอื่น ท่านสามารถติดตามคุณภาพน้ำรายวันของเทศบาลอาจสามารถได้ที่นี่ทุกวัน ลำดับต่อไปของพวกเราคือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารโรงผลิตน้ำประปาและการจัดส่งน้ำประปา เราจะติดตั้งระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะเพื่อควบคุมคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ติดตั้งมาตรวัดน้ำอัจฉริยะให้ทุกครัวเรือนไม่ต้องมีการเดินจดค่าน้ำกรอกข้อมูลด้วยมืออีก ติดตั้งมาตรวัดความดันอัจฉริยะทุกจุดสำคัญเพื่อให้ทราบถึงจุดท่อรั่วหรือจุดความดันตก ซึ่งจะทำให้เราใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยต้นทุนที่ถูกลง ทุกระบบทั้งหมดจะส่งข้อมูลผ่าน IoT Internet of Things หรือโครงข่ายเมืองอัจฉริยะ เพื่อประมวลผลผ่านระบบกลาง และนำเสนอข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ผู้บริหารทราบถึงสถานะ และแก้ปัญหาทั้งปริมาณ จุดท่อรั่ว และคุณภาพได้อย่างทันท่วงที และเราจะติดตั้งระบบจ่ายค่าน้ำออนไลน์ เพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนในการจ่ายค่าบริการ ประชาชนไม่ต้องเดินทางมายังเทศบาล ลดภาระและเวลาให้กับประชาชน ที่นี่จะเป็นเทศบาลแรกในประเทศไทยที่ทุกครัวเรือนติดตั้งมิเตอร์น้ำอัจฉริยะ และบริการระบบน้ำประปาด้วยระบบ IoT เราจะติดตั้งระบบนี้ให้เสร็จภายในปี 2565 ส่วนเทศบาลและอบต.คณะก้าวหน้าในที่อื่นที่มีปัญหาน้ำประปา เรากำลังขยายผล ประยุกต์ความรู้และความสำเร็จจากการทำงานที่นี่ไปสู่โรงผลิตน้ำประปาที่อื่นๆ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดให้เร็วที่สุด ปัญหาน้ำประปาสะอาดยังเป็นปัญหาที่แพร่หลายในอีกหลายตำบลทั่วประเทศ ทั้งที่ประเทศไทยมีความรู้และงบประมาณเพียงพอที่จะแก้ไขมัน ปัญหานี้ซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำ ขณะที่คนเมืองเข้าถึงน้ำประปาที่ดีได้ตลอดเวลา คนต่างจังหวัดต้องเสียทั้งเงินและเวลาเพื่อเข้าถึงน้ำสะอาดบางบ้านแกว่งสารส้มเอง บางบ้านต้องรอน้ำตกตะกอน บางบ้านต้องซื้อน้ำมาใช้เอง และอื่นๆ ผมและคณะก้าวหน้าขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาน้ำประปาที่ใสสะอาดดื่มได้เพียงพอใช้ตลอดปีให้กับประชาชน เราเชื่อว่าน้ำประปาที่สะอาดดื่มได้เพียงพอใช้ตลอดปีเป็นสิทธิของประชาชนทุกคนทั่วประเทศอย่างเสมอภาคกันวันนี้เรายังไม่มีอำนาจมากพอที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศได้ เราหวังว่าวันหนึ่งประชาชนจะให้โอกาสเราทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นจริงทั่วประเทศเพื่อความเท่าเทียมและเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน นายธนาธรเผยเมื่อวันพุธ 8 ธันวาคม ถึง 5 เหตุผลที่ตนไม่สนับสนุนโครงการนิคมอุตสาหกรรมในอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา 1. นิคมภาคใต้ยังใช้พื้นที่ไม่เต็มศักยภาพ พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาไม่ได้ขาดแคลนพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม เนื่องจากในจุดที่มีการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะล้วนแต่มีนิคมอุตสาหกรรมอยู่แล้ว เช่น นิคมอุตสาหกรรมรับเบอร์ซิตี้ไปทางตะวันตก 60 กิโลเมตร จากจะนะ และนิคมอุตสาหกรรมสะเดาไปทางตะวันตกเฉียงใต้จากจะนะ 93 กิโลเมตร ทั้งสองนิคมอุตสาหกรรมล้วนเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่ไม่มีใครมาลงทุน สภาพเหมือนถูกทิ้งร้าง อย่างเช่นที่สะเดา มีการใช้พื้นที่ไปเพียง 10% เท่านั้น และเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาเพื่อรองรับนิคมอุตสาหกรรมอยู่แล้ว ดังนั้นภาคใต้จึงไม่ได้ขาดแคลนนิคมอุตสาหกรรม หากแต่มีนิคมอุตสาหกรรมรับเบอร์ซิตี้และนิคมอุตสาหกรรมสะเดาที่ยังใช้พื้นที่ไม่เต็มศักยภาพจนถึงทุกวันนี้อยู่แล้ว 2. ไทยมีกำลังผลิตไฟฟ้าสำรองล้นแล้ว หากเราไปดูแผนผังพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมจะนะ จะเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นสีม่วง คือเขตอุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้า ซึ่งไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับประเทศไทยณตอนนี้ ซึ่งมีกำลังการผลิตไฟฟ้าสำรองล้นเกินไปมากแล้วถึง 58.8% ซึ่งเป็นเหตุให้ค่าไฟแพงกว่าที่ควรเป็น จากค่าบำรุงรักษาด้วยที่ต้นทุนมาตกอยู่ที่ประชาชนด้วย 3. ทรัพยากรธรรมชาติหายทันที เราจะสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ และทรัพยากรธรรมชาติจะหายไปทันที ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกนิคมอุตสาหกรรมที่ผ่านมา เมื่อมีการสร้างสิ่งก่อสร้างยื่นลงไปในทะเล ชายหาดจะกลายเป็นดินเลน สัตว์น้ำอยู่ไม่ได้ และวิถีชาวประมงของชาวจะนะก็จะหายไปทันทีเพราะฉะนั้นการมีนิคมอุตสาหกรรมในจะนะเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มอย่างยิ่ง เราจะได้นิคมอุตสาหกรรมที่ไม่มีใครมาลงทุนเหมือนรับเบอร์ซิตี้และสะเดา แต่เราจะสูญเสียทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ของจะนะไปตลอดกาล 4. นายทุนนักการเมืองได้ประโยชน์แล้วชาวบ้านได้อะไร นิคมอุตสาหกรรมจะนะเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มทุนและนักการเมืองบางกลุ่มเท่านั้น ดังจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เคยเป็นผังเมืองสีเขียวก่อนกลายเป็นสีม่วง ได้มีการซื้อขายเปลี่ยนมือไปมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม 2563 ได้แก่พื้นที่ตำบลตลิ่งชัน นาทับ และสกอม ซึ่งบัดนี้อยู่ในมือของกลุ่มทุนแล้วเป็นจำนวนมากโดยมีเครือญาติของนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ไปไล่ซื้อที่ดินจากชาวบ้านก่อนนำไปขายต่อให้นายทุนก่อน จนบรรดาเครือญาติของนายนิพนธ์ร่ำรวยขึ้นกว่า 200 ล้านบาทนอกจากนี้ผู้ลงทุนคนสำคัญในนิคมอุตสาหกรรมจะนะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ให้การสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐในการระดมทุนของพรรคเมื่อเดือนธันวาคม 2561 โดย2บริษัทในเครือกลุ่มทุนนี้บริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐถึงรายละ 3 ล้านบาท 5. ประชาพิจารณ์ไม่รอบด้าน การทำประชาพิจารณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นไปในลักษณะกีดกันฝ่ายเห็นต่างไม่ให้มีส่วนร่วมแสดงความเห็นโดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2562 มีการเปิดประชาพิจารณ์ในโครงการนี้แต่ผู้จัดประชาพิจารณ์กลับนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่าพันนายล้อมสถานที่จัดประชาพิจารณ์ไม่ให้คนคัดค้านนิคมอุตสาหกรรมจะนะเข้าร่วมแสดงความเห็นทำให้ในที่สุดการประชาพิจารณ์ครั้งนั้นกลายเป็นการรับฟังความคิดเห็นของฝ่ายสนับสนุนฝ่ายเดียวไม่เปิดให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการเข้าร่วมกระบวนการ นายธนาธรกล่าวต่อไปอีกว่าเอาเข้าจริงแล้วประเทศไทยไม่ได้ขาดแคลนนิคมอุตสาหกรรมแต่ขาดการส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมดังจะเห็นได้ว่าในรอบ7ปีที่ผ่านมามีการสร้างนิคมอุตสาหกรรมและเขตเศรษฐกิจไปทั่วประเทศแต่ปัญหาคือทุกที่ต่างไม่มีนักลงทุนเข้ามาทำอุตสาหกรรมนั่นก็เพราะไม่มีความต้องการจากภาคอุตสาหกรรมดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรทำมากกว่าคือการสร้างความต้องการจากภาคอุตสาหกรรม เช่น ในช่วงหลังนี้ตนได้ศึกษาเรื่องน้ำประปามาก หากเป็นตนจะทำนโยบายเปลี่ยนมิเตอร์น้ำให้เป็นมิเตอร์น้ำอัจฉริยะทั่วประเทศภายใน 5 ปีมิเตอร์น้ำอัจฉริยะเพียงอย่างเดียวสามารถสร้างความต้องการได้เป็นสิบสิบล้านผลิตภัณฑ์นี่คือกำลังซื้อจากภาครัฐที่เอกชนสามารถมองเห็นได้และหากมีการกำหนดเป้าหมายทิศทางให้ชัดเจนเอกชนจะเห็นปริมาณความต้องการในอนาคตที่ชัดเจนการลงทุนในอุตสาหกรรมก็จะเกิดขึ้นได้และยังจะเกิดผลพลอยได้ตามมานั่นคือการลดการนำเข้าจากต่างประเทศทำให้เรามีเทคโนโลยีของตัวเองได้การสร้างงานและการรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน นายธนาธรระบุว่าสิ่งนี้เป็นเพียงตัวอย่างเดียวเท่านั้นของการนำกำลังซื้อจากภาครัฐไปทำให้เกิดความต้องการลงทุนจากภาคอุตสาหกรรมซึ่งรัฐสามารถสร้างความต้องการทางอุตสาหกรรมได้อีกหลายเรื่องซึ่งจะเป็นประโยชน์กว่าการสร้างนิคมอุตสาหกรรมเพิ่มอย่างเห็นได้ชัด นี่คือสร้างดีมานด์และอุตสาหกรรมไม่ใช่เอางบประมาณไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมแล้วคิดเองเออเองว่าอุตสาหกรรมจะเกิดสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ไม่ใช่นิคมอุตสาหกรรมซึ่งมีมากเกินไปแล้วแต่คือการสร้างดีมานด์ในอุตสาหกรรมที่ยังขาดแคลนอย่างมากในประเทศของเราต่างหาก นายธนาธรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและสนุก .com
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ